Cherprang TV
ร้อนจริงๆวันนี้ อากาศร้อนมาก ร้อนมากร้อนมากหาอะไรทำดีนะเนี่ยร้อนก็ร้อน สไปแมนเบื่อ ว้าวไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ยขอเล่นหน่อยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ
โหเฌอปรางเล่นน้ำแต่เช้าเลยเหรอเล่นน้ำพอแล้วมั้งไปเตรียมตัวอาบน้ำได้แล้วลูก ไป จะเล่นน้ำก่อน ไปเอาสบู่เข้ามาไปลูกไปไปเอาสบู่ไปไปเอาสบู่ในบ้านไป ไป เอาสบู่ ไปค่ะไปเอาสบู่นะ
โอ้ย ร้อนจริงๆวันนี้ อากาศร้อนมาก ร้อนมากร้อนมากหาอะไรทำดีนะเนี่ยร้อนก็ร้อน สไปแมนเบื่อ เฮ้ย นั่นอ่างน้ำใครเนี่ย ว้าวเราจะไปเล่นอ่างน้ำบ้านใครเนี่ย ดีกว่ามีเจ้าของด้วยเสร็จเรา เสร็จเรา ว้าวไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ยขอเล่นหน่อยนะ เฮ้ยว้าวเย็น ว้าว เย็นสบาย
เป็นสระน้ำของหนู
ฮะ
สระน้ำของหนู
สระน้ำของหนูเหรอสไปเดอร์แมนขออ่านหน่อยได้ไหม
ของหนู
เฮ้ย
ไม่ใช่ของหนูหรอก นะไม่ได้นะหนูก็เล่นคนเดียว
ขอหน่อยนะขอเล่นนิดนึงเพราะอากาศร้อนมากทำไมไม่เคยร้อนโอ้ยร้อนจริงๆขอเล่นหน่อยนะเอาไง ทำไมสไปเดอร์แมนมีข้อแลกเปลี่ยนมาให้ เอาไหมสไปเดอร์แมนมีของมาให้แล้วสไปเดอร์แมนขอเล่นน้ำด้วยได้ไหมโอเคแทนแทนแทน ว้าวสไปเดอร์แมนมีโป่ง เอามาให้น้องเฌอปราง งั้นสไปเดอร์แมนขอเล่นด้วยได้ไหม โอเคสไปเดอร์แมนลงเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย็นอาบน้ำด้วยกันเลยนะว้าว อ๋อแล้วอย่างเงี้ยแกะยังไงล่ะเนี่ย ฮะ มันติดนี่เลยเหรอ เย็นสบายจริงเลย อันนี้เป็นลูกโป่งหลายสีเดี๋ยวฟังเห็นไหม ว้าวอยากได้ใช่ไหม อันนี้เอามาเป็นพัดใช่ไหมเนี่ย เอ้าอันนี้เอามาเป็นอะไรเป็นลูกโป่งเหรออ๋อ ต้องว้าว ยัดเข้าไปได้ไหมเนี่ย
เฌอปรางใครมาเล่นกับเฌอปรางอ่ะ ฮะไม่ได้ยินเลยพูดว่าอะไรนะ
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนมาเล่นกับเฌอปรางเหรอ มาได้ยังไงเนี่ยสไปเดอร์แมนเดินมาจากไหนเนี่ย ฮะ <laughs> สไปเดอร์แมนเดินมาจากไหน <laughs> อุ้ยน้ำกระเด็น <laughs>
มันเสียบไม่ได้อ่ะ
เอาสไปเดอร์แมนมาแอบเล่นน้ำของเฌอปรางใช่ไหม
ไม่เอาของมาแลกเล่น
อ๋อ
ร้อนเอาลูกโป่งมาแลกกับให้เฌอปรางเล่น
เหรอสไปเดอร์แมนร้อน
ไม่ งั้นเขาไม่ให้เล่น
เหรอ
ต้องหาของเล่นมาให้เขา
อ๋อหาของเล่นมาแลกเปลี่ยน
มาเล่นด้วยกัน
อะไรอ่ะ อ๋อลูกโป่งน้ำว้าย <laughs> น้ำกระเด็นสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนร้อนไหมคะ
ร้อนสิแล้วหาน้ำด้วยโอ้เย็นสบาย
แล้วทำไมสไปเดอร์แมนไม่โหนใยไปทะเลเลยล่ะ
ไปไม่ได้ใยหมด
<laughs> ยาย
มาหมดตรงหน้าบ้านนี่พอดี
อ๋ออากาศมันร้อนใยละลายหมดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ <laughs> เหรอ
นี่ใหญ่มาก
โอ้โหไหนโอ้โหใหญ่มากเลย โอ้โหเขย่าลูกโป่งหลุดเลยโอ้โหสไปเดอร์แมนไม่มีพลังแล้วนะเฌอปรางเติมน้ำก็ยังเติมไม่เข้าเลยอ่ะดูสิ <laughs> สไปเดอร์แมนร้อนสไปเดอร์แมนร้อน หมดพลังเฌอปรางเฌอปรางไปนวดให้สไปเดอร์แมนหน่อยเร็วสไปเดอร์แมนจะได้มีพลังน่ะ เฌอปราง เฌอปรางกำลังเพลิดเพลินกับลูกโป่งอยู่ <laughs> น้ำหมด <laughs> สไปเดอร์แมนเดี๋ยวสไปเดอร์แมนไปหาที่เย็นๆอยู่เลยนะเอ้ยกินอะไรนะ <laughs> ไปหาที่เย็นๆจะได้มีพลัง
พอแล้ว
พอแล้วเล่นแค่นั้นก็ได้เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ เฌอปรางขอบคุณสไปเดอร์แมนด้วยที่เอาลูกโป่งน้ำมาให้เฌอปรางค่ะเฌอปรางคะ เฌอปรางขอบคุณสไปเดอร์แมนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะสไปเดอร์แมนน้องเฌอปรางขอบคุณค่ะ
สบายจังเลยขอ้เล่นหน่อยนะ
โอ นอนเลยโอเค
เย้
ไปเล่นกันเลย เล่นกันเลย โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้น้องเฌอปรางก็มาเล่นสระน้ำกับสไปเดอร์แมนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเฌอปรางบ๊ายบายด้วย เย้ ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห